สวัสดีครับ เปิดคัตเตอร์ฟังเสียงกัน อุ๊ย อันนี้ไม่เอา อันนี้เสียงไม่มัน เสียงคัตเตอร์มันต้องแบบนี้เนาะ แต่มันไม่ต้องขีดแล้วอะ มา ต่อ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  เมื่อกี้ลืมไปนิดนึง คลิปเมื่อกี้ลืมไปนิดนึง ขออนุญาตวัด สามสิบ เท่าไหร่นี่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด drop เกือบสิบ drop เก้า <laughs> ขอวางไว้นะ มันสวย อันนี้ ไม่ได้แกล้งชมนะ สวยจริง ดู ดูมีราคา ดูแพงอ่ะ มัน ดูแพงจริงๆ ลายลวดลาย สวยงาม ให้ดูอีกที เข้าเรื่องเราดีกว่า ปึ้ง แรมแรมแรม M Foam เหมือนกันเลย อันนี้เป็น M Foam ฮึบ มันคืออะไรล่ะเนี่ย นี่คือ Cushion ห้าร้อย จะเป็นรุ่น เค ดี หรือเปล่า ไม่ใช่ เค ดี นะ มันเป็นรุ่น Cushion ห้าร้อย นะ เป็นโฟม M Foam เหมือนกัน M Foam เนี่ย ถ้าดูแล้วคือ อืม ผมคิดว่าเป็น อี วี เอ นะ จาก มือและสัมผัสและลูกตา ที่เรามองแล้วนะ อันนี้เป็นรองเท้าสำหรับเท้าล้ม ซึ่งเมื่อกี้แอบไปลองมาแล้ว นิดหนึ่งนะครับ ลองเหยียบลองกระทืบแล้ว คนธรรมดาใส่ได้ไม่ดันจริงๆนะ อันนี้เป็น Kiprun อะไรเอ่ย เมื่อกี้เป็น เค เอส เก้าร้อย นะ เก้าร้อย เนี่ย ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นซีรีส์สูงสุดของเขา นะ อันนี้เป็น บอกมาไหม ห้าร้อย Cushion นะ ไม่มีคำว่า เค ดี นะ เป็นรุ่น Cushion ห้าร้อย อ่ะ ไม่ใช่ ห้าร้อย Cushion ดึงมาเลยแล้วกัน insole เป็นแบบนี้ ชึบ เขาเขียนชัดเลยนะ Cushion ห้าร้อย รองเท้า cushion รองเท้านุ่มนวลนะ สบายสบาย โฟมไม่ เกือบคล้ายนะครับ มีความเด้งกว่าโปร่งกว่าโฟมของเจ้า เค เอส เก้าร้อย นะ อันนี้มีความนุ่มกว่าโปร่งกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันสิ น้ำหนักเท่าไหร่ ฮึบ แป๊บหนึ่งนะครับ สามร้อยยี่สิบ เบากว่าสิบกรัม ไม่มีอะไรนะ มีแต่ป้ายอันเดียว ป้ายไม่น่าหนักเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบ นะเท่ากัน ฮึบมาดูกันสิ ดูไปพลางๆก่อน ฮึบ ทำไมปีนี้รองเท้าเขามีแต่สีหวานๆแบบนี้ ใกล้เคียงกันหมดเลยสีเขียวอมฟ้า ทิว ฮึบ ฮึบ สัมผัสแรก ผมมีความรู้สึกว่า ทรงรองเท้าเหมือน เค ดี คล้ายๆ เค ดี อ่ะ เค ดี เก้าร้อย เก้าร้อย รุ่นกับรุ่นเดิมนะไม่ใช่ เก้าร้อย เอ็กซ์ นะ พื้นเต็มเรียบไม่ยกนะครับไม่ได้ซิ่ง แบบนี้อันนี้เป็นรองเท้าซิ่งนี่คือ เค ดี เก้าร้อย เอ็กซ์ จุดสอง เอ๊ะ มาดูกันดูโฟมกันดูโฟมดูโฟม M Foam นะ คาดว่าเป็น อี วี เอ แต่จูนมันไม่เหมือนกันแฮะ คู่นี้แน่นกว่านะครับ cushion ห้าร้อยมีความแน่น มีความสู้มือมากกว่า กลายเป็นว่าตัว เค เอส น่ะนุ่มกว่านิดหนึ่ง โอ้โหสู้มือมากนะกดแล้ว นี่ประมาณนี้ จิ้มสิครับรออะไร อ้าวทำไมคู่นี้รู้สึก แน่นกว่าแต่จิ้มชอได้น้อยกว่า เห็นไหมชอไม่ได้บอกอะไรได้ทุกสิ่งจริงๆนะ คู่นี้จิ้มอ่ะจิ้ม สี่สิบ สามแปดครึ่ง สามสิบเก้านะครับ แล้วก็ สามสิบเก้า ตีซะว่าไม่เกินสี่สิบ สามสิบเก้า สามสิบแปดจุดห้าถึงสามถึงสี่สิบอ่ะ อ่ะบิด คู่นี้จะ flex กว่านะครับ Cushion ห้าร้อย จะ flex กว่ารุ่น เค เอส เก้าร้อย พอสมควรนะให้ตัวได้ง่ายกว่า ยาง โอ้โห ยางหนามาก เหนียวไหม ดูดูดู โอ้โอ้โอ้ เหนียวนะหนึบหนึบเหนียวเหนียวเลยนะอ่ะ ประมาณนี้ ด้านข้างนอก ลากยาวนะครับในเท้าเว้าช่วงอุ้งไว้ เท่าที่ดูถึงจะไม่ได้เป็นรองเท้าสำหรับคนเท้าแบนแต่ผมว่า น่าจะพอมั่นคงพอใส่ได้แต่ตรงกลางมันจะรู้สึกอาจจะรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยเพราะว่า นี่นี่กลางเท้าแอบซิ่งนะแอบคอดเลี้ยวเข้าไปการคอดเลี้ยวเข้าไปเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้ upper ช่วยดึงเท้านะฮะช่วยรองรับเท้าแทน นะครับไม่ใช่ว่าคอดไปแล้วอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นพอใช้ upper รองรับแทน ถ้าคุณใส่รองเท้าหลวมๆรองเท้าก็จะลงแบบนี้ เท้าก็จะลงแบบนี้ยิ่งคนที่เท้าล้มเท้าแบนก็จะยิ่งรู้สึกว่ารองเท้ามัน support ไม่อยู่ นะ แต่ถ้าเราดึงรั้งไว้ปุ๊บ แน่น upper ก็จะรองรับอุ้งเท้าไว้นะความเมื่อยจะน้อยลง บางคนจะรำคาญนะอันนี้แล้วแต่ชอบคือ ใส่รองเท้าวิ่งอยากได้ประสิทธิภาพก็ต้องบางทีก็ต้องปรับความรู้สึกนิดนึงจาก ความสบายนะในรองเท้าใส่ปกตินะครับเรามาวิ่งออกกำลังนะวิ่งสักพักเดี๋ยวก็ชิน อ่ะดู นวมหนาพอสมควรนวมข้อเท้าหนาพอสมควรมีรู runner loop เอ่อ ลิ้น นะหุ้มบุนวมมาแต่โปร่งกว่านะหนาแต่โปร่งไม่เหมือนกับ เค เอส นะ หนาแต่อันนี้หนาแต่โปร่งกว่านะครับน่าจะระบายมากกว่า Upper เป็น Mesh ชั้นเดียวเช่นกัน นะแล้วก็ ไม่หนามากเจาะรูมาด้วยนะตรงนี้เจาะรูมาเห็นชัดดีเชือกเป็นเชือก เชือกเชือกอะไร ไหนดูซิว่าเชือกยืดดีหรือเปล่า นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ย้วยหนากำลังดีด้วยเชือกไม่ย้วยนะ ผมจะไม่ชอบรองเท้าที่เชือกบางมากๆแล้วดึงยืดยืดได้เยอะๆพอดึงยืดได้เยอะๆเนี่ย มัดรองเท้าไม่แน่นสักทีหนึ่ง รองเท้ามี pull tab สวมใส่ง่ายมีรู ล็อก เชือกมาเรียบร้อยนะ อืม heel cup มีทรงแต่ไม่ได้แข็งจัด นะครับ แข็งไม่มาก แต่ก็ไม่ได้อ่อนปวกเปียกนะ แล้วก็เช่นเดิมคือแม้อันนี้จะไม่ได้ทำปีกขึ้นมาสูงๆรับเอ็นร้อยหวาย แต่เขาไม่ทำสูงสุด นะไม่ทำโครงแข็งมาสูงสุด บริเวณด้านบน หลบไว้นะครับ เพื่อไม่ทะเลาะกับเอ็นร้อยหวาย วัดความสูงกัน ชึบ รองเท้ามี rocker นิดๆนะ rocker มีไม่ลึกมากนะครับ ลึกประมาณบริเวณนี้ แล้วก็ไม่ได้เชิดมากนะ ใส่เดินน่าจะสบายซะด้วย เดี๋ยวมาวัด stack height กันก่อน ประมาณนี้แถวนี้ นะ จมลงไปนิดหนึ่งมีขอบเหมือนกันนะครับ มีขอบ midsole โดยรอบ ยี่สิบ แปด ยี่สิบเจ็ด นะ ด้านหลังล่ะ ส่วนด้านหลังเขาทำเป็นขอบมานะ ไม่ได้โฟมไม่ได้หนาขนาดนี้ทำเป็นขอบมากันเท้าตกเช่นกันนะครับ โดยรอบ ตกแต่ด้านการตกแต่ด้านหลังด้านหน้าค่อนข้างบางนะไม่ได้ทำสูงขึ้น มากมาย อ่ะเรามาวัด ฮึบ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ข้างหลัง สามสิบแปด ตีซะว่า drop สิบนะประมาณก็เป็น drop ทั่วไปของรองเท้าวิ่งนะ ลิ้นมีแถบ รัด นะหนึ่งข้าง เซเขาเรียกว่าอะไร semi gusset นะ แถบด้านในเขาทำแถบไว้ด้านในก็คือช่วยประคองอุ้งเท้านะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกคือกรุณารัดรองเท้าให้กระชับเวลาใส่นะหนึ่งคือท่านจะไม่เจ็บ นะช่วยประคองดีกว่า สองคือมันรองรับ บริเวณนี้แล้วนะ มันก็จะกระชับมากขึ้นแล้วการที่เรารัดเชือกกระชับเนี่ยเราจะใช้แรงในการยกรองเท้าน้อยลงนะเราจะไม่มีช่องว่างระหว่างเท้าที่เรายกขึ้นแล้วก็ถีบลงไปใหม่บนรองเท้าแบบนี้นะซึ่งมันจะ ทำให้รองเท้าทำงานไม่เต็มที่ซื้อรองเท้ามาก็ ใช้ให้คุ้มๆ <laughs> มีอันเนี้ยผมนึกถึงนิ้วก้อยนะว่านิ้วก้อยอ่ะเป็นนิ้วที่ทำมาทำไมไม่รู้แล้วก็ชอบไปเตะนู่นนี่อันนี้เขาเสริม เรียกว่าอะไรดี reinforce อ่ะเขาเรียกว่าอะไรแบบเสริมความหนาเป็นพิเศษกัน กันไปเตะนู่นเตะนี่อีกนะฮะแต่จริงๆมันอยู่ในรองเท้าไม่ค่อยโดนอะไรนะตรงนี้หนาเป็นพิเศษนะสีส้ม ดูสิ อ่ะ เฮ้ย ด้วยการออกแบบมีร่องทำให้มันนุ่มกว่า บีบง่ายกว่า เจ้า เค เอส นะ เค เอส ออกแน่น นี่ อืม โอเคเลยทีเดียว สำหรับ cushion ห้าร้อย นะ ดูดีมากๆทีเดียว Kiprun Cushion ห้าร้อย ทนนี่ไม่ต้องถามเลยนะ แล้วแปลกอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ทำยางมาเผื่อ คนขับรถด้วยแล้วก็เผื่อ overstride ด้วย นะ ยางแลบมาด้านหลังเยอะมากนะ ใส่ขับรถใส่ เรียกว่าคู่เดียวอยู่นะ นอกจากเป็นรองเท้า cushion แล้วก็ ใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยสำหรับ Kiprun Cushion ห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวไปลองวิ่งกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็จะไม่พลาดรองเท้าใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ จากมนุษย์ตะขาบ สวัสดีครับ